สวัสดีครับผมอาร์มดุสกอร์นะครับผมตอนนี้เราก็กลับกันมาอยู่ใน map Blox Fruits กันแล้วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวผลแมมมอสหรือผลช้างเนาะท่านได้รู้กันจากกันนะครับผมซึ่งอัปเดตมาใน update20 เนาะ ก็มาดูทางหน้าของ skill แรกเลยนะครับผมด้วยความรวดเร็วเลยเนาะก็จะเป็นการชาร์จอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีช้างแบบเงาดำๆอย่างนี้ออกมา แล้วก็ปล่อยคลื่นไว้ แบบนี้นะครับผมเป็นกรงเล็บเนาะ3ทาง นะครับผม ต่อไปเป็น skill ที่2นะครับผมก็จะเป็นการชาร์จดำๆเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วงัดขึ้นอย่างนี้นะครับผม งัดขึ้นฟ้าแล้วจะ นี่แล้วก็ฟันอย่างนี้นะครับผม ต่อไปนะจะเป็นทางด้านของ skill ที่3นะครับผมก็จะเป็นการเงาๆแบบนี้เหมือนเดิม ก็จะเป็นการไดเข้าไปแล้วก็ตัดแล้วก็ตกลงพื้นนะครับผม สำหรับขุนช้างเนาะ ฮึบ ฮึบ สำหรับ skill ร่างปกติก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเรื่องลืม skill F skill F ทางร่างปกตินะครับก็จะเป็นการกระโดดไปหาเลยนะครับผม เป็น skill เคลื่อนที่ที่ระยะใกล้เนาะแต่มี damage ที่แรงมากเลยนะครับผม ให้ดูอีกรอบเป็นการชาร์จนี้นะครับ นี่แล้วก็กระโดดไปอย่างนี้ นะครับผม3,800แล้วโคตรแรงเลย นี่ฟันหนึ่ง skill หนึ่ง skill ที่2งัดขึ้นนี้แล้วก็ skill ที่3จะเป็นการไดเข้าไปตบอย่างนี้นะครับผม สำหรับร่างปกติก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับขุนช้างเนาะ ต่อไปเรามาดูร่าง transform กันเลยนะครับผมให้ทำการกด V นะครับ ก็จะเป็นการเบ่งอย่างนี้นะครับผม เราก็จะสามารถกลายเป็นร่างนี้สามารถโจมตีปกติได้ด้วยนะครับผมแค่กดคลิกเนาะ1 2 3 4แบบนี้นะครับผมฮิตที่4จะเป็นการระเบิดพลังนะครับผมจะโจมตีแบบ AOE เลยเนาะ ซึ่งวงมันกว้างมากเลยนี่นะครับผมซึ่งถ้าถามว่า PVP ดีไหมโคตรดีเลยนะครับผมผลนี้มันกว้างกว่าผลเสืออีกนะครับผมที่โจมตีเป็น AOE แบบนี้นะครับ ผมก็แนะนำเลยสำหรับผลนี้นะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของ skill แรกกันเลยนะครับผมสำหรับผลช้างเนาะก็เป็น skill คล้ายๆกับผล skill ตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างเลยนะครับผมแค่เพิ่ม hitbox ที่กว้างขึ้นกับเอฟเฟกที่มากมายขึ้นนะครับผมก็เป็นการชาร์จเหมือนเดิมเนาะ ก็จะปล่อยไป1 2 2 ครั้งนะครับผมสำหรับการออกไปก็จะปล่อยเป็น3เล็กกับ3มันใหญ่ไปนะครับผมก็จะเป็น2 hitbox เนาะสำหรับ skill แรกนะครับผม แบบนี้ นะครับผม ต่อไป skill ที่2เนี่ยก็จะเพิ่มเป็นผมว่ามันเพิ่มแค่วงจำกัดการโจมตีนะครับผมให้มันกว้างขึ้นเนาะในการงัดขึ้นไปบนฟ้านะครับผมสำหรับ skill ที่2ครับ ต่อไปก็เป็น skill C นะครับผมหรือ skill ที่3นะครับผมก็จะเป็นการชาร์จเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการไดเข้าไปตบอย่างนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะกว้างขึ้นนะครับผมสำหรับวงที่จะโดนเนาะส่วนใหญ่นะครับผมตอนที่เราแปลงร่างเนี่ยมันจะเพิ่มแค่ damage ที่สามารถโจมตีได้นะครับระยะการโจมตีของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเฉยๆเนาะส่วน damage มันก็ เหมือนจะแรงขึ้นมานิดหน่อยนะ เดิมสิ เหมือนจะแรงขึ้นมาด้วยนะครับผมสำหรับ skill ที่ ทั้งที่เราตอนเราแปลงร่างเนาะ ส่วน skill F นะครับผมจะเป็นการวิ่งได้อย่างนี้เลยนะครับ เราจะทำ damage เรื่อยๆนะครับผมศัตรูที่โดนชนเนี่ยเรามันก็จะเจ็บไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม มันก็จะชนชนชนไปอย่างนี้เลยนะครับผมมันจะไม่หยุดมันจะไม่หยุดจนกว่าเราจะ คลาย skill F ออกเนาะถ้าคลายมันก็จะหยุดให้นะครับผม สำหรับ ก็ผลช้างก็มีเท่านี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆมารีวิวผลช้างให้ทุกคนดูกันเนาะก็ขอบคุณครับ